โอเค <coughs> กระสูบเริ่มขึ้นฝูงแล้วครับ ต้องออกตีกระสูบซะหน่อยนี่เหยื่อเราใช้วันนี้ครับ กระดี่ King Frog Junior ครับ10 กรัม เดี๋ยวลองดูครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่า นี่ขึ้นแล้วข้างหลังนี่ นี่ ตี ตี ค่อยๆ ถึงไหม อ้าวถึงด้วย
ไปข้างหลังนะตัว
ให้มันน้ำนิ่งๆสักแป๊บนึง
ขากลับค่อยมา อันนี้ใหม่
ใช่ใช่ โอ้โห
โอ้ โห
แม่แว้นดีจริง เรือของ
โอ้ถ้าแบบนี้เราใช้ได้นะแป๊บเดียว
เราจะประมงครับ บินไปเลย
โดนเลย
ไปเขาทำหน้าที่ของเขา <laughs> โอ้โหฝูงเลย ไม่ถึงเว้ย ไกลแล้วไกลแล้วไกลฝูงมาแล้ว
ต้องไปเบาๆ
นั่น ถึงไหมถึงค่อยๆค่อยๆเดี๋ยว ถึงไหม โอ้โหคนละฝั่งเลย โอ้ยังอยู่เว้ย เอา เร็วๆแล้ว <laughs> ตีดักหน้าถึงวิ่งไปทางนู้น ไม่ถึง ไปไหนละมันออกไปทางนู้นใช่ไหม ลองดักหน้าดู โอ้ลงไหวเนาะ
ขึ้นบนน้ำ
โอ้โหยังอยู่โอ้โห ดูตรงนู้นเดือดเลย เดือดเดือด พายเข้าไปหาแสง มองไม่เห็นปลาเฉย โอ้โหนุ่นฝูงใหญ่เลยโอ้โหขึ้นสามฝูงเลย อุ้ยข้างหลังข้างหลัง เดี๋ยวนาที โดนไหม น่าโดนว่ะ ลงไวเนาะ นั่น ถึงไหม โอ้โหไม่ทัน ไปดี ดักหน้าไว้ดักฝูงหน้า โอ้ไม่ถึงอู้มันไปแล้วนู่นนู่นนู่นโอ้ โหไปทันไหมดัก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 ยังอยู่ยังอยู่อยู่ โอ้โหไม่ถึง อ้าวถึงไหมปึ๊ก ปึ๊กหน่อย โดนไหม โดนไหมโดนแล้ว คืนอย่างนี้ เอาเรื่อยๆไม่ต้องรีบเบาๆเยอะหน่อย แต้มแรกมาแล้ว เหยื่ออะไรเอ่ยอุ้ยไซส์ดีไซส์ดี King Frog Giant Vibration
ยกขึ้นเลย
ยกเอายกมารีบยกเลย คลาย spool โอ้ คลายกด free spool ดิ เอามาปลด ไหนดู เหยื่อหน่อยครับ โอ้ยไม่ต้องมาจับ King Frog Giant Vibration 15 กรัมโอเคครับ เร็วๆปลาขึ้นเต็มเลย ปลด โดนไหม
ถ่ายไว้ไหมเนี่ย
ได้
เฮ้ยอยู่ไหมเนี่ย
อ้าว ไม่อยู่
อยู่ไหมเอ้ยอยู่ ถ่ายไว้ไหม
<laughs> โดนนะ
เอ้า
เอ้าเกี่ยวของน้าดีกว่า
นะอย่าเพิ่ง โอ้ใหญ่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 
นะ
เฮ้ยป่วยนี่หว่าปลาป่วย
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห เวนเอ้ย
เป็นไร
ตีตรงนี้ไปขึ้นตรงนี้
ปลาป่วยครับ
โอ้โหรับเย็น
แต้มสอง
King Frog Giant ครับ Vibration 15 กรัม 2 แต้มแล้ว กระสูบฝูงครับ หายท่าเรือ ผลงานครับ โอ้กระสูบฝูง ขึ้นอย่างเยอะ ได้2 แต้มก็โอเคครับ ปลากำลัง เดือดเลย นี่โปนบ หลุดไป2 แต้มครับโปนบบอก <laughs> ชะโดใหญ่ โอเคอากาศเริ่มอุ่นขึ้นแล้วครับ ไม่เย็นแล้วปลาเริ่มกัดเหยื่อละ วันนี้ก็ขึ้นฝูงเยอะมากครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ เช้าๆลงมาลุยกันต่อครับ โอเค